อยากจะบอกนะฮะว่าในเรื่องของความรักเนี่ยบางทีอย่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไปเพราะมันมีบางจุดจริงๆที่คุณเอาไม่อยู่สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องของผู้ชายสำหรับใครที่ต้องการนะฮะจะปรึกษาเป็นการส่วนตัวสามารถปรึกษาทางโทรศัพท์เจอตัวหรือวิดีโอคอลก็ได้นะครับผ่านทางไลน์นี้ครับ เอาละครับนี่เป็นการประชุมนะครับของแอดมินคือทีมโค้ชของผมซึ่งคำถามเนี้ยน่าสนใจมากเลยอยากจะเอามาให้ฟังกันครับ
ผู้หญิงเป็นหัวหน้าละ
อืม
แอบสนใจลูกน้อง
เอาอีก
ยอมออกจากที่ทำงาน
ฮะออกเลยลาออก
ยอมออกเองเพื่อที่จะจะได้ไม่อึดอัดเวลาอยู่ออฟฟิศเดียวกัน <laughs> เพราะว่าถ้าอยู่ออฟฟิศเดียวกันมันเหมือนกินกันเองไม่ได้ค่ะ
เออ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  ใช่ใช่
ยอมออกจากที่ทำงาน
<laughs> ต้องเปลี่ยนสัญชาติ <laughs> จะได้กิน
แล้วก็น้องเขาอะลึกๆแล้วก็รู้สึกดีกันต่อเรานะคะ
น้องเขา
คือ
เด็กกว่า
เด็กกว่าผู้ชายเด็กกว่า
เด็กกว่าโอ้
แต่น้องเขาเนี่ยมีแฟนแล้ว
ครับ
และเราเองเนี่ยเป็นคนที่
โอ้โห
support เขาอยู่เบื้องหลังทุกอย่างก่อนหน้านี้นะคะ ตอนอยู่ออฟฟิศเดียวกัน
อืม ครับ
ตอนเนี้ย เรายังอยากให้เขาว่าอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็เจอกันแล้ว
อืม
แล้วก็อยากให้น้องเขาอะมีแฟนของเขาไปเถอะ
อืม
แต่อยากให้เราอะยังมีอิทธิพลต่อเขาอยู่ ในขณะที่ออกจากออฟฟิศมาแล้วไม่ได้ support อะไรเขาแล้วก็คือง่ายๆว่าไม่ได้เรียกร้องว่าอยากเป็นตัวจริงอะแต่อยากทำไงให้ตัวเองยังมีอิทธิพลต่อผู้ชายคนนี้
ครับ ครับ
ในฐานะที่ไม่ใช่เป็นหัวหน้าแล้วอะไรเงี้ย
ก็คงต้อง พูดถึงเรื่องแบบสร้างเสน่ห์สร้างแรงดึงดูดนั่นแหละฮะแต่ว่าทำได้นะมันก็คงจะทำให้เขาหันมาสนใจได้แต่จิ๊บมองว่ามันเป็นเส้นทางของความทุกข์เพราะหนึ่งใช่ไหม แม่งก็ต้องไปทำให้ผู้ชายคนนี้เลิกกับแฟน ก็ไม่อยากให้เขาเลิก แต่พอเราไปเยอะเข้าคือคือประเด็นมันอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่าไปเริ่มมีความรู้สึกกับใครที่มันยากหรือมันเป็นไปไม่ได้เพราะไอ้ความรู้สึกของมนุษย์มันห้ามไม่ได้นะนานไปเราเอ้ยเราเอาอยู่เราแตะเบรกเป็นเราเข้าใจเราเราเรารู้ว่ามันเป็นไม่ได้เราไม่ได้อยากให้เขาเลิกกันแต่พอเราไปป้วนเปี้ยนอยู่เยอะๆเดี๋ยวมันก็จะแบบซึมไปเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีก็แบบเหมือนที่ ที่สอบถามเรามารักไปแล้วค่ะทำไงก็อะไรรักไปแล้วมันใช่ไหม มันไม่ใช่แบบท้องแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกเรื่องนึงแต่นี่มันความรักมันไม่ มันมันไม่ใช่สิ่งที่จะ เป็นจุดที่แบบเป็นความรู้สึกที่นำพาเราไปต่ออะไรอย่างเงี้ยจิ๊บมองว่าว่าแบบนั้น คือไอ้การฝึกสร้างเสน่ห์มันดีกับเราอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ดี ในความหมายก็คือมันสามารถสร้าง connection ทำให้ชีวิตเรามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน แต่ไปใช้ให้ถูกคน คือเป็นการใช้วิชาที่ดีที่สุด เข้าใจยังฮะมันมีบางจุดในเรื่องของความรักที่เราไม่ควรเอาตัวเองไปยุ่งคือผมเชื่อนะฮะว่ามันมีวิธีที่จะได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการเสมอแต่คุณต้อง make sure ว่าสิ่งที่คุณต้องการแล้วสิ่งนั้นเมื่อเข้ามาในชีวิตแล้วเนี่ยมันจะเป็นความทุกข์มันจะเป็นการที่พาตัวเองไปสู่เส้นทางแห่งความเสื่อมก็เลยอยากจะให้ดูคลิปนี้แล้วเอาไปคิดนะครับสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการข้อคิดดีๆในทุกๆวันต้องการสอบถามปัญหาเบื้องต้นกับทีมโค้ชของผมซึ่งคุณสามารถทำได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงติดตามมาในไลน์นี้นะครับ หรือถ้าใครสนใจอยากจะเรียนออนไลน์ใน Facebook เราก็มีคอร์สเพื่อพัฒนาความรักของทุกคนได้ครับแค่อยากจะบอกทุกท่านถ้ามีปัญหาเรื่องความรักโดยเฉพาะเรื่องผู้ชายไม่ต้องห่วงเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ?